สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง YouTube ทุกท่านนะครับ เล่าความตามอดีตก็มาพบกับท่านผู้ฟังทาง YouTube เช่นเคยนะครับ นำเรื่องราวต่างๆสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตสิ่งที่ตัวแอดมินนั้นได้ประสบพบมากับตัวเองมาเล่าสู่ให้ท่านผู้ชมทาง YouTube นี้ได้ชมได้ฟังกันในขณะที่แอดมินนั้นยังเป็นเด็กและอยู่ที่บ้านริมน้ำรวมกระทั่งพ่อมาเล่าให้ฟังซึ่งเป็นคนอยุธยา อยู่ตำบลเจ้าเจ็ดอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยามีเรื่องราวอะไรต่างๆนั้น มาเล่าให้ท่านผู้ชมทาง YouTube นี้ได้ฟังกันนะครับในช่วงนี้ก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าเป็นช่วงที่เกิดน้ำท่วม ฝนตกหนักและบางครั้งก็มีพายุเข้ามา ทำให้พื้นที่ต่างๆนั้นน้ำท่วมไปหมดท่วมบ้านเรือนเลือกสวนไร่นาอะไรต่างๆนั้น ก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าบ้านที่อยู่ริมน้ำนั้น ส่วนมากจะเป็นบ้านที่ใต้ถุนสูงจะต้องปลูกใต้ถุนสูงเอาไว้ก่อนเพราะว่าจะต้องเลี่ยงกับการที่เกิดน้ำท่วม ถึงเวลาที่เขาเรียกกันว่าหน้าน้ำหน้าฝนแบบนี้น้ำนั้นจะท่วมล้นตลิ่งเข้ามาซึ่งก็เกิดอยู่เป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่น้ำท่าจีนนี้ เป็นเส้นทางระบายน้ำมาจากทางเหนือมาจากทางเขื่อนเจ้าพระยาไหลลงมาผ่านอ่างทองผ่านสุพรรณบุรีรวมถึงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมที่ทางแอดมินนั้นอยู่ ก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าในช่วงแบบนี้ น้ำจะท่วมทุกปี ซึ่งจะเกิดความเคยชินกับคนที่อยู่บ้านริมน้ำว่าถึงช่วงนี้แล้วจะเกิดน้ำท่วมแล้วแต่ว่าจะท่วมมากท่วมน้อยบางปีก็อาจจะท่วมน้อยบางปีก็อาจจะท่วมมากแต่ว่าท่วมใต้ถุนบ้านแน่นอนมาในระยะหลังๆตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มา ที่น้ำนั้นมีเยอะและน้ำนั้นได้ท่วมเข้าไปในพื้นบ้าน ซึ่งก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าอยู่มาก็ตั้งแต่ปี ห้าสี่ นี่แหละที่น้ำนั้นท่วมเข้าบ้านท่วมไปถึงพื้นบ้านสูงประมาณ สามสิบ เซนหรือหนึ่งไม้บรรทัด จนกระทั่งจากปี ห้าสี่ มาจนถึงปัจจุบันนี้ น้ำก็จะท่วมแบบนี้ น้ำเยอะกว่าเดิมมีน้ำไหลหลากมามากมายถึงเวลาก็ต้องรู้ว่าน้ำจะท่วมบ้านแล้วก็ต้องอพยพอะไรต่างๆนั้นออกไป เอาของเอาอะไรนั้น ไว้ที่สูงไว้จนกว่าน้ำนั้นจะลด และพอน้ำลดแล้วก็ต้องกลับมาทำความสะอาดในบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อน้ำท่วมแล้วน้ำนิ่งเนี่ยโคลนอะไรต่างๆตะกอนมันก็จะนอนก้น และพอน้ำแห้งไปมันก็จะกลายเป็นโคลนถ้าทิ้งเอาไว้ มันก็จะแข็งมันจะทำความสะอาดลำบากเพราะฉะนั้นพอน้ำลด หรือใกล้ๆที่น้ำจะลดลงเขาเรียกกันว่าแต่พื้นบ้านนั้นก็จะทำความสะอาดกันเพื่อที่จะล้างโคลนไปช่วงหนึ่ง แล้วค่อยทำความสะอาดอีกทีหนึ่งเวลาที่น้ำลด ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้ได้ถ้าทำความสะอาดทีเดียวนั้นก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดว่ามันแห้งนี้ต้องใช้แรงที่จะขูดจะขัดอะไรมากมายนี่เป็นวิถีของคนที่อยู่บ้านริมน้ำจะเป็นแบบนี้ตลอดและทุกคนนั้นก็จะชินชากับการที่น้ำท่วมอยู่เป็นประจำจะไม่ค่อยมีความวิตกกังวลหรืออะไรมากมายถ้าน้ำท่วมยังไม่มากการสัญจรไปมา ก็จะใช้เรือเป็นหลักจะพายจะเป็นเรือเครื่องอะไรก็แล้วแต่ใช้เรือในการสัญจรไปที่ต่างๆทุกบ้านก็จะมีเรือก็จะพายเรือกันใครมีเรือเครื่องก็ขับเรือเครื่องไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยนี้วิวัฒนาการมันมีมากขึ้น มีถนนมีรถ แต่ว่าริมน้ำนั้นน้ำก็ยังท่วมอยู่บางช่วงก็จะท่วมถนน หรือเข้าเรือกสวนไร่นาเป็นปกติอยู่อย่างนี้ประจำเวลาน้ำท่วมเข้ามาใต้ถุนบ้าน ก็ต้องบอกว่าเมื่ออยู่บ้านริมน้ำนั้น สิ่งที่มันมากับน้ำมีเยอะแยะเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องระวังก็คือสัตว์พิษต่างๆตั้งแต่ตะขาบแมงป่อง รวมกระทั่งงู งูต่างๆหรือสัตว์ต่างๆนี้ก็ต้องบอกว่า มันก็เป็นธรรมชาติที่จะต้องหนีน้ำ บางที่ก็หนีไปอยู่ตามต้นไม้ ตามในที่สูงอะไรต่างๆแต่ว่าส่วนหนึ่งบางทีมันก็หนีมาที่บ้านบนบ้านนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง ตรงไหนที่รกตรงไหนที่มันอับ เวลาจะเข้าไปหรือจะไปเปิดอะไร ก็ต้องคอยระวังตลอดเวลา และสิ่งที่มากับน้ำอีกอย่างหนึ่ง ก็ต้องบอกว่า ตรงนี้จะมีอยู่ประจำก็คือปลาปลานี้มันชุกชุมมากเลยนะครับในช่วงหน้าน้ำกับคนที่อยู่บ้านริมน้ำนี้ ก็จะสัมผัสกับปลานี้ตลอดบางคนก็หาปลาเป็นอาชีพบางคนก็หาเอาไว้กิน ที่บ้านส่วนมากในสมัยก่อนนั้นน้ำมันจะท่วมเข้าไปในไร่ในนาต่างๆนั้นปลาก็จะไปทุกที่มีปลาทุกที่มีปลาทุกอย่างมีปลาทุกขนาด อยู่ในนั้นหมด กลางคืนเวลานอนเนี่ย จะได้ยินเสียงปลาฮุบเสียงดังปลาว่ายปลาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกลางวันเนี่ยมองเห็นตัวเลยว่ามันว่ายไปมา บางทีก็มาเป็นฝูงโดยเฉพาะปลาตะเพียนหางแดงมันจะมาเป็นฝูงเลย เราก็จะมองเห็น สมัยก่อนก็จะจับปลามาเป็นอาหารเวลาที่อยากจะกินก็จะใช้ตก การใช้ลงปลาลงปลาหมายถึงว่าลงเบ็ดลงอะไรพวกนี้หรือก็อาจจะช้อนหรืออะไรพวกนี้ก็จะมีปลานั้นติดมา ก็ใช้ประกอบอาหารแต่ส่วนมากจะตกเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าปลาที่นั่นมันชุมจริงๆเวลาหย่อนเบ็ดเข้าไปเนี่ย มันจะกินทันทีเลยปลามันไปทุกที่น้ำท่วมถึงที่ไหน ปลาก็ไปที่นั่น ตอนเป็นเด็กไปโรงเรียน น้ำก็ท่วมที่โรงเรียน น้ำก็ท่วมที่วัด ในสมัยก่อนนั้นยังไม่ได้ถมดินเหมือนในปัจจุบันนี้ วัดข้างๆบ้าน ก็ต้องบอกได้ว่าคือวัดบางภาษี ตำบลคลองนกกระทุง อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม เป็นวัดที่หลวงพ่อบุญเรือน หรือเขาเรียกกันว่าหลวงพ่อเสือนั้นอยู่ ที่หลายคนนั้นมีความศรัทธากราบไหว้บูชาเป็นประจำ สมัยก่อนนั้นวัดบางภาษีนี้จะเตี้ย เวลาน้ำท่วมทีไร น้ำก็จะท่วมเข้าวัดไปหมด กุฏิก็จะเป็นกุฏิใต้ถุนสูงเหมือนกัน ศาลาก็จะไม่เหมือนในปัจจุบันนี้ จะเป็นศาลาใต้ถุนสูง โรงเรียนอะไรต่างๆนั้น ใต้ถุนสูงหมด เพราะว่ามันจะมีน้ำท่วมเข้ามา เวลาน้ำท่วมเข้ามาก็ต้องบอกว่าที่ไหนมีน้ำก็มีปลาที่นั่น เวลาไปเรียนพายเรือไป เมื่อไปถึงโรงเรียนมองเห็นปลาว่าย มองเห็นปลาเยอะแยะ บางทีก็ใช้เบ็ดตกขึ้นมา ถ้ามีเรือก็ตกแล้วใส่เรือเอาไว้ เอาไว้ทำกับข้าวทำอะไรกิน ต้องบอกว่าปลามันชุมจริงๆ มีทั้งปลาช่อน ปลาหมอ ปลากระดี ปลาอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าที่ไหนมีน้ำ ที่วัดบางภาษีนี้ก็ต้องบอกว่าปลาหน้าวัดก็ชุมอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นทางโค้ง ตรงทางโค้งนั้นจะมีคลอง ชื่อว่าคลองบางภาษี เขาเรียกว่าปากคลองบางภาษีพอดี มันอยู่ตรงนั้น สมัยก่อนวัดนี้ก็เลยชื่อว่า วัดปากคลองบางภาษี มาตอนหลังนี้ปากคลองนี้หายไป เป็นวัดบางภาษีเฉยๆ แต่อยู่ตรงที่โค้งของแม่น้ำทันที เพราะฉะนั้นตรงโค้งนี้ปลาก็จะมารวมตัว น้ำก็จะไหลมาแล้วตีโค้งไป เพราะฉะนั้นที่นี่ปลาจะชุม จะเห็นปลามากมาย สมัยก่อนนั้นเมื่อน้ำท่วมเข้ามานั้น ปลาเยอะแยะไปหมด ไปทุกที่เลย ที่มีน้ำไปถึง แต่ในปัจจุบันนี้วัดบางภาษีนั้น ตั้งแต่ผมเด็กๆ เขามีการถมดิน ถมไปเรื่อยๆ ถมไปถมไป จนกระทั่งสูงถึงในปัจจุบันนี้ น้ำนั้นก็ไม่สามารถที่จะท่วมได้ นอกจากจะมาจากที่อื่น เพราะฉะนั้นวัดบางภาษีในปัจจุบัน หลวงพ่อบุญเรือน หรือหลวงพ่อเสือนั้น วัดนี้น้ำยังไม่ท่วม เขาก็กั้นกันเต็มที่ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ศาลาการเปรียญ ซึ่งในสมัยก่อนนั้นจะเป็นใต้ถุนสูง แต่สมัยนี้จะเป็นศาลาการเปรียญสองชั้น มีการปรับปรุงใหม่ โบสถ์ของวัดบางภาษีนี้ก็ต้องบอกว่าสมัยก่อนนั้นมีน้ำท่วมเข้าไป แต่ว่าก็ไม่ได้ท่วมถึงโคกโบสถ์ ปัจจุบันนี้กำลังจะกลายเป็นวิหาร เพราะว่ากำลังสร้างโบสถ์ใหม่ขึ้นมา จะเป็นโบสถ์ประจำวัดบางภาษีนี้ สิ่งที่ทุกคนนับถืออย่างที่บอกก็คือหลวงพ่อบุญเรือน หรือผมเรียกกันว่าหลวงพ่อเสือ ที่เรียกว่าหลวงพ่อหลวงพ่อ เพราะว่าหลวงพ่อเสือหรือหลวงพ่อบุญเรือนนี้ถ้านับตามศักดิ์กันก็จะเป็นญาติของแม่แต่ว่ามรณภาพไปนานแล้วด้วยอานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆที่หลวงพ่อเสือนั้นมีอยู่ก็เป็นที่นับถือศรัทธากันมากมายในหมู่ของชาวบ้านแถบนั้นและในแถบอื่นๆที่เข้ามานมัสการหลวงพ่อเสือซึ่งในปัจจุบันนี้ก็สร้างเป็นศาลาไว้ประดิษฐานหลวงพ่อเสืออยู่ก็มีคนที่ศรัทธานั้นมากราบไหว้บูชาเป็นประจำรวมกระทั่งในช่วงที่มีงานประจำปีของหลวงพ่อบุญเรือนหลวงพ่อเสือนี้ก็จะมีช่วงเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงของวันมาฆบูชาใกล้ๆกันจะมีงานฉลองประจำปีของวัดบางภาษีเพราะฉะนั้นในขณะนี้เกิดน้ำท่วมขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ก็จะมีแต่น้ำใครที่อยู่ดอนนิดนึงน้ำก็อาจจะไปไม่ถึง ใครที่อยู่ริมน้ำ น้ำนั้นก็จะท่วมใต้ถุนบ้านเหมือนเดิมถ้าใครบ้านต่ำนิดนึงน้ำเยอะหน่อยก็จะท่วมเข้าไปในบ้าน เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่าปลาเยอะแยะมากชีวิตความเป็นอยู่ในสมัยก่อนนั้น มันก็ผจญภัยแบบนี้ที่มีน้ำท่วม จนกว่าน้ำนั้นจะค่อยๆลดลงไปทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเข้ามาอย่างปกติ ชีวิตของชาวบ้านอะไรต่างๆนั้น ก็ดำเนินชีวิตไปตามปกติที่เป็นกันอยู่แต่ในปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะถนนหลังบ้านซึ่งเมื่อก่อนนั้นเป็นทางดินเป็นทางลูกรัง ก็จะเป็นถนนราดยางที่สามารถจะไปได้ทั่ว เข้ากรุงเทพเข้าทางจังหวัดเข้าอะไรได้หมดซึ่งต่างกับสมัยก่อนการพัฒนานั้นมันพัฒนาไปตลอดไม่หยุดยั้งสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าสมัยนี้มีทั้งไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตเข้ามาได้ความเจริญนั้นมันเข้าถึงไปหมด จึงทำให้การพัฒนาต่างๆนั้นมันขยายขอบเขตไปความเป็นอยู่ของทุกคนนั้นจากเดิมกำลังที่จะเปลี่ยนแปลงไปแต่สิ่งต่างๆที่อยู่ริมน้ำชีวิตริมน้ำบ้านริมน้ำต่างๆนั้น ยังมีความเป็นอยู่เหมือนเดิมสิ่งที่เหมือนเดิมอีกอย่างหนึ่ง ก็คือธรรมชาติริมน้ำที่ใครๆนั้นจะหาได้ยากในปัจจุบันนี้เพราะว่าแต่ละคนนั้นก็จะเข้าไปอยู่ในเมืองแต่ว่าถึงเวลาช่วงหนึ่งถึงช่วงอายุหนึ่ง ก็อยากจะกลับเข้ามาสู่ธรรมชาติที่เคยเป็นอยู่ตั้งแต่เด็กๆใครไม่มีก็หาซื้อกัน ที่ริมน้ำบ้านริมน้ำแต่ก็ต้องบอกว่าพอดีแอดมินมีบ้านริมน้ำอาศัยอยู่มาตั้งแต่เด็กๆในปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ สิ่งต่างๆที่มันไม่เคยเปลี่ยนแปลง ก็คือธรรมชาติอากาศที่ดีที่อยู่บ้านริมน้ำและตอนนี้ภาคขยายในเมืองต่างๆนั้นมันขยายออกมาชนบท เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ทุกคนกำลังโหยหากับสิ่งที่เป็นธรรมชาติอากาศดีๆบ้านพักดีๆมีธรรมชาติดีๆทุกคนก็อยากจะอยู่กันเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า บ้านริมน้ำในขณะนี้อากาศดีธรรมชาติดี มีความเป็นอยู่ที่ดีแต่ว่าน้ำท่วมเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นก็เลยมาเล่าสู่กันฟังกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตจนกระทั่งปัจจุบันนี้กับบ้านริมน้ำท่าจีนอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกับเล่าความตามอดีตด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ